พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาสทรงเททองหล่อพระพุทธชยันตี พระประธานพระพุทธรูปงานฉลอง 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า วันนี้เวลา 16:12 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ทรงเททองหล่อพระกิ่งพุทธชยันตี ปางสมาธิจำนวน 12,600 องค์ ซึ่งศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาในพระสังฆราชูปถัมภ์ร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดสร้างขึ้น เพื่อให้ประชาชนได้เช่าบูชาเนื่องในโอกาสงานฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ระหว่างวันที่ 29 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน 2555 เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงชัยชนะของพระพุทธเจ้าที่มีเหนือหมู่มารกิเลสทั้งปวงอย่างสิ้นเชิง จนบรรลุเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้พุทธศาสนิกชนได้มีพระธรรมเป็นหลักแห่งการดำเนินชีวิต และเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 85 พรรษา 5 ธันวาคม 2555 เนื่องในโอกาสสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษา 12 สิงหาคม 2555 และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา 28 กรกฎาคม 2555 โดยรายได้จะนำไปใช้ในศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาในพระสังฆราชูปถัมภ์เพื่อการจัดงานวิสาขบูชาและกิจการต่างๆต่อไป